ที่น้ำอ่ะ
โต๊ะพับอย่างไร
ของฉัน กันรถมาจะเอาเปล่า
ก็มีมาแต่ว่าจะถามของใคร จะได้
เดี๋ยวเขาเลื่อนรถนี่มันยังไม่ออกเลยขนกองกองไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจัดเดี๋ยวเขาเอารถขึ้นไปข้างหน้ารถเข็นน่ะตะกี้ฝนมันตกน่ะ เอาของกองกอง เอาขนกองกองไว้ก่อนเดี๋ยวคอยจัด กองไว้บนร้านน่ะเดี๋ยวคอยจัดแป๊บนึง กองกองไว้บนรถแหละเดี๋ยวไอ้คนนั้นมันมาเลื่อนรถออกแล้วเราก็คอยจัดได้ อีด้าก็ยังไม่เห็นมาเลย
ที่น้าขอวางอ่ะนะ
วาง วางไปก่อนขนลงจากรถก่อน
2 โมง เนี่ยมอเตอร์ไซค์มีป่ะจะให้ไปจอดที่อู่นู้นแหละอู่ย่าง
ไม่มี นี่แหละบางแอนมาพอดี
แอนไหนล่ะ
บางแอนเนี่ยเด็ก
อ๋อย่องไปเลย ก็เรียกมันได้ไง เดี๋ยวไม่พูดใช่ไหม
มันจอดที่วินนั่นไง
อ๋อตรงนู้น
นี่ไง
เดี๋ยวก่อน รอตรงนี้เดี๋ยวเข้ามาก่อน เอ้ย รอตรงนู้นเลยเดี๋ยวนั่งรถใหญ่
ไปบ้านสมิธเหรอ
ไม่ไปมะไหนนี่สิอูวยานอ่ะ
อ๋อ รถมันเข้ามาไม่ได้
ติดได้ตอนนี้มันได้ ขอน้ำไปเลยนะ
อืม
แอน
น้องแอน
ตาขายเนื้อเหรอ
ดูเนี่ยอ่ะ
ถอยยังมีอีกหน้านึง แอนตาเร็วอูวยานอูรถซุปยาน
โจของแต่ไอโจอ่ะ
โอ้หันมาเรียบร้อยเลย นะ ป้าจะไปข้างนอก
ไอ้จุด้าก็ยังไม่มาเลื่อนรถตะกี้ฝนมันตกแล้วก็ เดี๋ยวคอยตั้งนั่นต้องเลื่อนรถเขาออกไปให้เสมอกับเรานั่นน่ะไอ้ลากไปชิดริมนู้นเลย เนี่ยรถเข็นน่ะเออแล้วเดี๋ยวเราจะได้จัดของได้รอเจ้าของเขาเมื่อไหร่จะมากันไม่รู้ เออเดี๋ยวให้หลานเลื่อนออกไปหนูมันจะได้ตั้งร้านกันได้ไงเราจะได้รู้ไง เอาด้ามมันน่ะให้ชิดข้างโน้นน่ะเออ ต้องเก็บตรงนี้ก่อนเตาเราอ่ะอย่าเพิ่งรีบกลางเดี๋ยวตะกี้ให้เลื่อนรถก่อนแล้วเดี๋ยวคอยนี่มันจะดันเข้ามาข้างในนี่เออเนี่ยมากองตรงฉันนี่ก่อน เออเอาให้ชิดนั่นแหละแล้วก็ต้องมีทางเดินตรงนั้นฉันเดินเข้าเดินออกหน่อยเด้อ เออเดี๋ยวเอาเตาตั้งเอาตู้ตั้ง นิตาอะไรที่อยู่บนนี้เนี่ยขนลงมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก็เอาตู้ตั้งข้างนั้นเดี๋ยว
นี่นะไม่ใช่โต๊ะพักนะขอใช้นะ ไม่ใช้จ้ะ
อ่า
โดนทุกรอบ นึกอยากขายนึกว่าได้ ให้เขาหาให้แล้วก็ว่าได้
มันขายเหมือนในงานเขาก็ไม่ให้หรอก
ตอนแรกนึกว่าได้แล้ว
มันขายเหมือนในงานเขาก็ไม่ให้หรอก ถูกปะล่ะก็ทุกปีอยู่แล้วมันมีเขาจะให้คนเข้าข้างในกันได้หมดไงถ้าขายอย่างอื่น แต่ตรงนี้มันก็ไม่มีเลยเขาไม่ให้มีเนี่ยเป็นตลอดแนวเนี่ย
พอได้ อ๋อโซนเนี้ยนะ
มีแต่บนนู้นใช่ หน้าร้านโตเพนไม่มีเลยเขาไม่ให้ขายพวกของกินเขาจะให้คนไหลเข้าไปข้างในข้างนอกมีร้านของฝาก3ร้านนอกนั้นร้านเสื้อผ้า
อ๋อโซนเนี้ย
คนจะได้ขายกันได้ไงในงาน งานดารุ่นนะมันมีเนื้อเตะอยู่แล้วทุกปีเราเอาไว้มาขายเดือนบวชอย่างเดียวก็พอแล้ว มันมีร้านในนั้นไงในงานน่ะ
นี่ดีห้าว
เออกูผิดไปแล้วเดี๋ยวกูเก็บกลับบ้านเลย
ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าขายอย่างอื่นที่ไม่เหมือนกับในงานก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเก็บกลับบ้านเลย
ไม่เป็นไร
ไอเราก็ทำบุญขายของเราก็ทำบุญให้ตลอดอยู่แล้ว
ถูกแต่เนื้อเต๊ะน่ะเขาไม่ให้แหละเดี๋ยวคราวต่อไปก็หาอย่างอื่นมาขายได้